สวัสดีครับน้องๆวันนี้มีคอร์ดทั้งหมด8หน่วยนะครับ ในรุ่น3ขานะครับมี3ขามินิเทรนเนอร์3ขาใหญ่เทรนเนอร์นะครับความหนา1มิลนะครับ น้ำหนักเบาปลอดภัยนะครับเล่นได้ทุกเพศทุกวัยครับไปชมแต่ละตัวจะเป็นอย่างไรครับ84 3ขามินิเทรนเนอร์ความหนา1มิลนะครับลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้นะครับหาที่โล่งกว้างในการฝึกนะครับตอนนี้ระยะไกลนะครับ ปั่นครับปื๊ด รอบนะครับ ผ่านครับ T085 ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้นะครับหาที่โล่งกว้างนะครับสะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับไปเลยสวยงามครับ ผ่านครับ T086 ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับสะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับปั่นครับปื๊ดสวยงาม ผ่านครับ T087 ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้นะครับหาที่โล่งกว้างนะครับเล่นกลางทุ่งหันหน้าหาลมนะครับตัวนี้จะสู้ลมกว่ารุ่น เล็กนะครับ ปั่นครับสวยงาม ปุ๊บ หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ088 3ขาใหญ่นะครับในรุ่นเทรนเนอร์ความหนา1มิลครับลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับหาที่โล่งกว้างในการฝึกนะครับปั่นสะบัดข้อมือครับตัวนี้ ผ่านครับ T089 ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับสะบัดข้อมือตั้งนะครับปั่นเลยนะครับปั๊บ สวยงามผ่านครับ T090 ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับหาที่โล่งกว้างนะครับสะบัด รอบนะครับที่ตามไม่ชอบปรับให้ยิงสูงนะครับ ผ่านครับ T091 ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับหาที่โล่งกว้างนะครับจับหลวมๆสะบัดข้อมือนะครับตั้งครับ รอบนะครับ สวยงาม หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างก่อนเล่นนะครับ